สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมา
ว่าจะน้องซื้อสิ่งก็เสีย
ชมสาวฮูกต่ำหูก
เตี้ย โอ้บ่ ว่าเรื่องข่อยติสนะ
มาเบิ่งนำกันค่ะว่ามื้อนี้เพิ่นต่ำหูกลายหยังค่ะปามาเบิ่งมาชมไปนำกันค่ะ
คนงามเนาะเยอะ
ได้ผู้อ้วนมันมีแอวอะ
อืม อันนี้โหนี่แจ็คต้องเลย สาวยุ่นสาวโห
30
30ตรง
แม่น
ไปเออจังได๋สิแล้ว
3 เดือนบุญแล้ว ไม่ก็3 เดือนบุญ
เบิ่งข้างหลังเพิ่น้
โอ
ค่อยเบียงค่อยเห็นชัด
อัน นี้คือลายหยังเนาะ
ใช่ขอเอ็ด
สิน ลายขอเอ็ด มีลายขอเอ็ด
ไปเบิ่งข้างหลังก็เห็นเหลือง แล้วนี่บัง
ว่าแม่ใกล้สิแล้วที่เราเห็นสันๆที่ใดได้เพิ่นพันไว้พุ่นน่ะ
เออไม่เร็วไง
โอ
ทำ 3 เดือนเลย
้ 3 เดือน มันใหญ่มันก่อใหญ่พันยากเลย
ก็ไง เที่ยงขี่กับมวยอีก
<laughs> พี่ก็มวยกับโอ้ย บาปกรรมเนาะรักของกันเนาะ
เอ้ ยหลังตกมุนไม่ได้ขึ้นมาปนีตัว
โอ้ยจะเฮ็ดบาปเพราะ อันขายพื้นเท่าใดล่ะนี่
2,000
พื้นละ2,000
อ่า
บ่
มันไล่ไปจากโอนแล้วเงินแล้ว
โทษคันแม่นเพิ่นพี่น้องเพิ่นอยาก
นั่น
ได้อยากซื้อนี่เพิ่นสิติดต่อได้จั่งใดล่ะมีเบอร์โทรบ่ บอกเบอร์โทรเพิ่นบ่
นี่
บอกเบอร์โทรมาแหน่เอาบ่บอกเบอร์โทรแหน่
093 491 9027
ค่ะค่ะถ้าพี่น้องคนใดอยากได้เนาะ อยากได้ผ้าถุงผ้าไหม ผ้าไหมนาโพค่ะมีชื่อมีเสียง หมู่บ้านโอท็อป ในการทอผ้าไหมเด้อพี่น้องถ้าพี่น้องอยากได้เนาะติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยค่ะ ผ้าไหมลายสวยๆ
อ้าว
ผ้าไหมทอเอง มัดหมี่เอง2,000นี่ฮะเทียต่อรองได้บ่ล่ะฮะเทียเพิ่นอยากต่อรองมื้อนี้
ตัวขึ้นได้อยู่ค่ะตัวลงมาได้ค่ะไหมเพียง
ต่อขึ้น <laughs> บ่
ไหมเพียงเหลือเกิน
บ่อืม
ไหมเพียงลงคำราคาทำเก้าอยู่ขายขึ้น
เด้อ
เป็นบ่ขึ้นเนาะ
เด้อ
ขึ้นหลายก็เหลือตนผู้ซื้ออีกล่ะ
น่ะ <laughs>
ได้นิดน้อยเหลือค่าแรงนิดน้อยก็เอาไป
อืม บ่ ขายแต่อยู่บ้านบ่ส่งไปขายทางอื่นบ่นี่
ขายแต่อยู่บ้านก็พอแล้ว
บ่ บ่
มีร้านรับอยู่แล้วมีร้านรับประจำอยู่แล้ว
โอ้โอ้บ่ต้องไปขายหม้องอื่น
ไม่ได้ไปขายมันนั่นหรอกจ้ะ
สำบายเนาะว่าแต่ทอแล้วก็
มาแต่พอแล้วก็ซื้อได้ขายได้เลย
ส่งเลย บ่โอ้
มีร้านรับซื้ออยู่แล้ว
ติ โอ้สำบายเด้อสนะบ่ต้อง
สบาย
ว่าแต่ทอได้ได้เงินโลดเนาะ
มาแต่พอได้เงินเลย
อืม โอ้เก่งแท้ว่ะ อันนี้ ยายท้องยังเฮ็ดบ่เป็นเด้อนี่ ยายท้องต่ออันต่ำหูกนำหมู่บ่เป็นเด้อ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและให้กำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ